ความรู้พอเพียงแค่ชั้นป.4 ทำนามานานหลายปีส่งลูกนี้เรียนวิทยาลัย พ่อเรียนมาน้อยใช้แรงทำงานเหมือนควายกลัวลูกต้องจับหางไทยจึงส่งให้ ลูกมีวิชา
รับงานเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเสียงหวานๆเพราะๆเพลงดังส่วนใหญ่เป็นเพลงช้าจะมีก็แค่ปัญหาเดียวก็คือถ้าไปงานแต่งล่ะพี่เกษมคมสันบอกว่าจะร้องอะไรนะคะเพลงเนี่ยอาจจะอกหักหน่อยเนาะ อกหักดังเปาะเลยแต่บอกว่าไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นค่ะเพราะว่าสามารถเอาเพลงอื่นมาร้องให้เข้ากับบรรยากาศได้ส่วนงานที่เข้ามาก็ตรงกับน้ำเสียงล่ะค่ะตอนนี้มีทั้งงานคอนเสิร์ตไปจนถึงงานที่แฟนเพลงอยากให้ไปขับกล่อมญาติผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับด้วยนะซึ่งครั้งยังอยู่ก็เป็นแฟนเพลงตัวจริงนี่แหละค่ะเลยทำให้งานขาวดำตอนนี้ก็เข้ามาเยอะเลยจนเพื่อนศิลปินอย่างดำรงวงทองขนานนามให้แล้วว่าเป็นนักร้องหน้าเมนค่ะหลังๆไปไกลกว่านั้นเพราะบางครั้งก็ไม่ใช่แค่งานโชว์เสียงแต่ขอไปโชว์ตัวร่วมงานบุญก็มีนะคะแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ
ข้าวไม่เต็มนา
หากไปแล้วเธอมีสุข ฉันจะไม่ปลุก เธอจากภวังค์สวรรค์
ก็มีเพลงดังที่สั่งสมชื่อเสียงกันมาแบบนี้ทำให้แม้ตอนนี้ศิลปินรุ่นใหม่เยอะแต่รุ่นเก่าเขาก็ปรับตัวหางานได้ไม่ยอมแพ้นะคะอย่างพี่เกษมก็แท็กทีมกับพี่ดำรงค่ะแทบจะเป็นดูโอไปร่วมงานกันแล้วก็เป็นการปรับตัวรับงานของศิลปินยุคนี้เขาแล้วนะคะว่าแต่ปรับตัวกันเยอะหรือเปล่าไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเพราะว่าทุกวันเนี้ย การไปร้องเพลงในงานเนี่ยเพลงช้าๆรู้สึกว่า คนจะเบื่อเร็วนะ ต้องปรับให้เป็นเพลงช้าน้อยมากน้อยขึ้นแล้วก็เพิ่มเพลงเร็วๆให้มากขึ้นนะ
เป็นงานที่ แฟนเพลงของเรานะฮะซึ่งเสียชีวิตหรือว่าลูกหลาน
อืม
ที่ รู้ว่าคุณพ่อชอบเพลงเราเขาก็จะ จ้างพวกเราไปร้องหน้าเมรุเลยนะก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อผู้เสียชีวิตนะฮะ
ไอ้นี่คือก่อนจะเผา
ก่อนจะเผาก่อนขึ้นเมรุเลย
ร้องก่อนจะ
<laughs> ก่อนทอดผ้านะฮะก็ เราทำได้ทุกอย่างแหละนะครับก็ขอให้มิตรรักแฟนเพลงเขาอยากให้เราทำแบบไหนก็ทำได้หมดเลยครับ
ครับ
Aku kan tak nanti. Waktu ku pergi kau suntingkan bunga melati.
นี่ค่ะเจอสองหนุ่มประกบไปเลยนะคะ อีกคนที่ปรับตัวรับงานชัดนะคะ แล้วก็ไปทำงานละครซะเยอะนะคะ ก็คือพี่ลูกน้ำพาเมล่าค่ะ ตอนนี้ถ่ายทำกันอยู่ 4 เรื่องด้วยกัน บอกว่างานร้องเพลงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว จะไปเฉพาะกับคนสนิทเท่านั้น แต่ถ้าถามประสบการณ์เรื่องรับงานร้องเพลงก็มีเรื่องเล่าเยอะเลยทีเดียว บอกได้คำเดียวว่าเคยเลิกลักมาก่อนนะคะ เพราะว่าเพลงกับงานที่ไปเนี่ยมันคนละทางกันเลย ว่าแต่จะเจอร้องเพลงไหนในงานอะไร รอฟังพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงสารพันลั่นทุ่งบางเขนเลยค่ะ ส่วนที่ที่ฟังอยู่